รุ้ง
โมหลัน หยุดนะ อย่าพาชายเดียวไป
ทรงได้ในสิ่งที่ไม่สมควรได้มาตั้ง20 กว่าปีแล้วถึงเวลาที่อะไรๆจะถูกต้องอยู่ในที่ในทางสักที
มันทำให้ท่านหญิงเจ็บปวดเหมือนตายทั้งเป็นหม่อมฉันจะฆ่ามัน
ฆ่ามัน
เมื่อผวา เอื้อมคว้าเพียงเงา เธอรู้